สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ กำลังเดินทางไปขึ้นงานคือเก่านั่นล่ะ กับวันฝนตก ฝนตกบ่หยุดเลยมื้อนี้กำลังจะเดินทางไปขึ้นงานอยู่ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ไปขึ้น รถดั้มน้อยว่านะเพิ่นว่า เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอีกเทื่อว่าเป็นแบบใดครับผม โอ้ฝนตกคักเลยครับผม ฝนตกตลอดทางเลย อันนี้ก็เพิ่งออกจาก อำเภอสหัสขันธ์มาครับ ฝนตกแห้ง บ่แล้งหรอกบ้านเฮาปีนี้ ได้น้ำดีอยู่ดอกฝนตกดีอยู่มื้อนี้ ตกตั้งแต่เมื่อคืนบ่ทันได้เซาหยุดเลยครับผม ตกคักอยู่ตกคักอยู่
ถ่ายรูปให้เราเนี่ย
ไปชิดฝั่งขวาก็ได้ว่าเจ้าอยู่ลงมาได้ได้อยู่ได้ซะ เอาเบิ่งเอาเลยผู้เล่งครับผม เอาเฮามาเบิ่งว่ามันจะขึ้นได้บ่ รถดำน้อยขึ้นครับ ได้บ่มันจะมื่นมันสิบ่มื่นบ่อ้าย บ่ได้บ่ได้ ปัญหามัน มื่นฝนนี่แหละ <laughs> เมืองทางนี่ บ่ได้บ่ได้ มึงได้บ่ มื่นคือเขา บ่ได้ ต้องมีไม้กาดยาวอ้ายค่อยได้
ได้เอาลอกขวาในบ้านเล็กกาข้างทางน่ะ
ฮะได้ได้ได้
เอาลอกเข้ามา
ดับรถเอาลอกน้ำขึ้นเอารถ
เอาลอกดึงขึ้นพ่อมันนั่นนี่
เฮ้ย ขึ้นมาท่านได้ ขึ้นมาท่านได้พี่น้อง เมื่อนฝนตกครับ เรียบร้อย เอาลอกดึงชักกันเอา
เพิ่นขาย
ครับเพิ่นขาย
ลงใจแก้ว
ครับ
ตกใส่ด้วยนี่
แมน พอดีพอดีเลยครับผม เป๊ะเลย <laughs> ขอช่องรถได้พอดี ใส่วิชามานเลยแต่เรียกเขาอยู่โกงบ่เนี่ย เรียกเขาอยู่โกงบ่
ลงดอกรถมันไหลอยู่ มันรถค่าเนาะ
ได้บ่ครับว่า มึงมาอะไรขึ้นมา เล็กคือโกงเนี่ย บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้พี่ บ่ได้บ่ได้มีแต่เหล็กไปเสีย
รถยับบ่รถยับ
บ่ยับบ่ยับ เหล็กล่างซี่ว่ามีบ่
มันจะเล็กบ่า
เดี๋ยวเด้อแม่สิลองโยโย่ขึ้นมาทำนะ ผมเอามาดึงได้ทางเลยปะ
อยู่เอิ้งนี่ถอยรถพร้อมบ่ โอ้มันบ่ดีดไว้ มันสิมื้อนี่ว่าเขาว่าเนี่ย มันจะเป๊ะ ขึ้นได้บ่ครับรอบนี้ขึ้นได้บ่ บ่ได้เดี๋ยวเดินหน้าไหมเดินหน้าไหม เดินหน้าไหม ให้มันออกเสียนอกครับผม ต้องการดีๆ โอเค เอาถอยเอาให้มันได้คว้างเก่าเด้อ ฝน เอา รุ่นกันขึ้นได้บ่ ฟึบ ฟึบไป ตกไม่ตกล่างอีก ชึบชึบ ชึบ ชึบ เอาเลยถอยยาวเลยยาวเลยยาวเลย ยาวเลย โอ้ยหน่อยเดียว เดินหน้าเดินหน้าไม่หักแล้ว เดี๋ยวใส่หัวกัน ไม่ ยาวเลยยาวเลย บ่ได้ บ่ได้บ่ได้เดินหน้าไป เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อนเดี๋ยวบ่พอ มันเป๋มันเป๋พี่
เป๊ะไปใส่แล้ว
เวลามันมือกับเป๋แล้ว
เดี๋ยวต้องเอาไม้ค้ำใส่กลางรถ ว่า
มันเป๋แม่ต้องตั้งไม่ดีๆเด้ไม่บ่ดีมันก็เป๋แม่ ขึ้นได้เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ก็จะขึ้นได้นะ ฝนตก บัดนี้ มันมีหมองหักแล้วบัดนี้ ออกทางพี่
โอเคครับ รอบแบน รอบแบนไอ้พวกแบนเลย
เบียดเขาแบบนี้เลยนะ
ไอ้ได้ดีกว่าให้ง่ายๆขึ้นเอา
ขึ้นเสร็จเรียบร้อย กว่าที่ขึ้นได้ <laughs> ฝนตกห้ำ
เสียสไลด์อ่อนไม่อยู่ดอก เสียสไลด์อ่อนไม่อยู่ดอกก็ต้องให้เจ้าแม่หมด
<laughs> ไปส่งเองเล่นมา เอาอะไรคอยได้เงินน้ำเนี่ย
ผมถ่ายมันต้องถ่ายมันต้องผม ปาดตัวออกเลยป่ะนี่
ถอดกระจกออกกับพ่อแล้วมั้ง
มาเลยมาเขาเลย ดัดได้มาเขา
ถอดกระจกออกรถไปยัง
ดัดได้พี่เล็กอ่อนๆหนึ่ง
มันดิไปฟาดหน้ากระจกเพิ่นแตกบ้านน่ะ
เรายังหาเรื่องมัดเลย เรื่องของมัดเรื่องสั่งว่าอะไร เรื่องหาเรื่องที่
ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เตรียมตัวเดินทางครับผมไปหาเจ้าของใหม่ จังหวัดสระแก้ว กว่าที่ขึ้นได้โอ้ ครับ เอาไป ข้ามไปพูดกับเจ้าของใหม่เพิ่นเด้อไม่ยานั่งให้บัดนี้